ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับมีพี่น้องนะครับขอกันมานะครับให้ผมแนะนำนักเตะนะครับแต่ละตำแหน่งนะครับตำแหน่งละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผมนะ แล้วก็แผนที่ผมเลือกใช้ผมเลือกใช้เป็นแผน สี่สาม Attack นะครับที่ผมจะมาแนะนำก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าในงบตัวละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม จะมีตัวไหนกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทนะครับหรือจะเป็นแพ็คต่างๆพาร์ทต่างๆนะครับร้าน คุกกี้แลนด์ Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับว่าในแต่ละตำแหน่งนะครับตำแหน่งละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ในแผน สี่สามสาม Attack นะครับจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือนักเตะที่ผมเลือกใช้นะครับในตัวละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับในแผน สี่สามสาม Attack นะครับที่เราเลือกมานะครับตัวแรกนะครับผมเลือกใช้เป็นดอนนารุม่านะครับร่างยูโรนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับก็ได้ถือว่าได้เม็ดแดงเลยนะครับนะคือเหลือๆเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดส้มอาจจะเกินงบไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าแค่เม็ดแดงเทรนยี่สิบห้านี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับดอนนารุม่าเก่งแน่นอนนะครับนะ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกการพุ่งตัวหนึ่งร้อยห้าคุมตำแหน่งเก้าสิบแปดการรับบอลเก้าสิบหกการตอบสนองหนึ่งร้อยสี่นะครับสำหรับดอนรูม่าเนาะก็เซฟดีแน่นอนนะครับนะมีให้เห็นบ่อยๆเจอบ่อยด้วยนะสำหรับดอนรูม่านะครับไม่ว่าจะเป็นร่างยูโรหรือจะเป็นร่างเอ่อ ที เอส โอ อาร์ เก้าสิบแปดนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งเซนเตอร์นะครับตำแหน่ง ซี บี นะครับที่ผมเลือกใช้ยืนคู่กันนะครับก็จะเป็นในส่วนของลูซิโอคู่กับโลลงบองนะครับนะอ่ะขออนุญาตรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีนะรางวัลลีกชนะพอดีนะครับลูซิโอนะครับที่ผมเลือกใช้ยืนคู่กับโรลงบองนะครับลูซิโอดียังไงครับ เอ ไอ ดีแน่นอนนะครับเข้าบอลดีตัดบอลดีนะครับนะตัวนี้ เอ ไอ ดีมากนะครับฝีเท้าเก้าสิบสองนะครับนะตัวนี้การตั้งรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับสำหรับลูซิโอเนาะ ก็มาดูกันที่คุณสมบัตินะครับเรื่องค่าพลังต่างๆอะไรเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์นะคุณสมบัติครับฟรีคิกทรงพลังเน้นแท็กเกิลหมุงลูกทรงพลังครับ work rate เป็นกลางสูงแล้วก็ท่าสกิลเป็นตวัดชิงได้ส้นนะสำหรับลูซิโอเนาะ ลูซิโอนะถ้าเกิดว่าใครจะอัพนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็นนี่เลยนะครับนะการตั้งรับได้เลยนะครับสำหรับลูซิโอเนาะ อ่าใครที่อยากจะอัพ skill เนาะในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับถือว่าได้เม็ดแดงอยู่นะครับนะเพราะว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เอ็ม นะถ้าเกิดว่าเราดักซื้อเรื่อยๆในราคา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ถือว่าได้เม็ดแดงแบบสบายๆเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับโลลงบองนะครับตัวนี้ถือว่ามีฝีเท้าที่ดีมากนะครับฝีเท้า เก้าสิบห้า นะครับการตั้งรับ หนึ่งร้อยสาม สภาพร่างกาย เก้าสิบหก นะครับคุณสมบัตินะครับเล่นเพื่อทีมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะอัพ skill นะครับอัพได้ทั้งตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายได้เหมือนกันนะครับนะแต่ผมแนะนำว่าอัพเป็นการตั้งรับแหละดีแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ ซี บี นะครับผม ในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับคุณจะได้เม็ดไหนนะครับอ่าเท่าที่ดูแล้วนะผมว่าเม็ดม่วงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับใน งบ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เอ็ม นะครับก็สามารถตั้งซื้อได้นะแล้วก็หามัสเคในการตีบวกนะครับในกิจกรรมได้เลย ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่ง อาร์ บี นะครับตำแหน่ง อาร์ บี ผมเลือกใช้เป็นคาฟูตัวพาร์ทนะครับนะตัวพาร์ทเสริมนะครับผมคาฟู ในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม คุณจะได้เม็ดไหนนะครับโอ้โหถือว่าเม็ดส้มนี่สามารถซื้อได้เลยนะครับดักซื้อเรื่อยๆยังไงก็ได้แน่นอนนะครับในราคา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับเม็ดส้มนะครับนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสองนะครับผม คาฟูนะครับนะฝีเท้าหนึ่งร้อยนะครับการตั้งรับเก้าสิบสองสภาพร่างกายแปดสิบหกนะครับคุณสมบัติครับ ยิงไซก้อยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะอัพ skill นะครับคาฟูอัพได้ทั้งตั้งรับแล้วก็สมดุลนะครับผมนะอัพได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับนะอ่าแต่จริงๆแล้วนะครับคาฟูนะจะเน้นเกมรับซะมากกว่านะผมก็แนะนำว่าอัพเป็นการตั้งรับดีแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าจะอัพเป็นสมดุลก็ได้เช่นกันนะครับผม ตัวต่อไปนะตำแหน่ง แอล บี นะผมเลือกใช้เป็นเตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด ล่างยูโรนะครับนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับคุณจะได้เม็ดไหนนะอ่าก็เม็ดส้มซื้อได้ไหมราคาต่ำสุด สองร้อยห้าสิบ เอ็ม อาจจะซื้อยากนิดนึงนะครับนะก็สามารถมาจัดเม็ดแดงได้เลยนะครับในราคาต่ำสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคานะครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสเนาะฝีเท้าหนึ่งร้อยหกนะครับนะการตั้งรับอยู่ที่แปดสิบเก้าสภาพร่างกายแปดสิบเอ็ดอ่าขออภัยนะครับสภาพร่างกายเก้าสิบเอ็ดนะครับผมนะ ค่าพลังงานก็ห้าดาวเต็มนะครับถ้า skill สามดาวคุณสมบัติครับทุ่มลูกไกลนะครับ work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นตวัดชิงที่ส้นนะเตโออาจจะดันสูงนะครับนะดันสูงแน่นอนแต่ลง มารับทันนะครับนะเพราะว่าเขามีฝีเท้าที่ดีนะครับผมนะสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสเนาะ ต่อไปนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับที่ผมเลือกใช้ยืนคู่กันนะก็จะเป็นบาเรล่านะครับกับโซกเตสนะครับบาเรล่าเก้าสิบแปดกับโซกเตสเก้าสิบแปดนะครับที่ผมเลือกใช้ยืนคู่กันบาเรล่านะครับผมนะก็ได้ทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับฝีเท้าเก้าสิบนะครับเท้าห้าสิบสี่การยิงแปดสิบเจ็ดการส่งบอลเก้าสิบแปดนะครับนะการเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้าการตั้งรับแปดสิบหกสภาพร่างกายแปดสิบเอ็ดนะครับ พลังงานของเขานะให้มาห้าดาวเต็มถ้า skill ก็สี่ดาวนะครับตัวนี้ก็ เด่นไปทางการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลถือว่าโอเคนะครับมีปฏิกิริยาที่ดีนะครับความว่องไวแล้วก็การควบคุมบอลนะครับคุณสมบัติครับเน้น tackle ยิงประตูจากที่ไกล work rate เป็นสูงสูงท่า skill เป็นตวัดชิงได้ส้นนะครับบาเรล่านะครับผมนะ ในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับก็เม็ดส้มซื้อได้ไหมผมว่าซื้อได้นะครับนะในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พอดีเลยนะดักซื้อได้นะครับนะแต่อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเสียเวลานะครับเม็ดแดงก็ได้นะครับผมนะอ่า ตัวต่อไปนะครับโซกเตสนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปดนะครับร่าง ซี เอ็ม นะตัวนี้ไซส์ห้าขวาห้านะครับฝีเท้าเก้าสิบสามการยิงเก้าสิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยหนึ่งการเลี้ยงบอลเก้าสิบหกการตั้งรับอยู่ที่แปดสิบเอ็ดสภาพร่างกายแปดสิบสี่นะครับค่าพลังนะครับห้าดาวเต็มท่า skill ก็สี่ดาวนะครับคุณสมบัติครับเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล work rate สูงกลางท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับ การอัพ skill นะครับก็ผมแนะนำว่าโซกเตสอัพเป็นสภาพร่างกายนะครับอัพเป็นสภาพร่างกายหรือจะเป็นการส่งบอลก็ได้นะถ้าเกิดว่าอัพร่างกายแล้วมันไม่ดีก็อัพเป็นส่งบอลนะครับส่วนบาริล่านะครับเมื่อกี้ลืมพูดนะครับก็ผมแนะนำว่าอยากจะให้อัพเป็น สภาพร่างกายนะครับสภาพร่างกายเหมือนกันเลยนะเพราะว่าบาริล่านี่ก็เน้นเกมรับนะครับนะเน้น tackle เป็นหลักเหมือนกันนะครับก็เหมือนกันนะครับกับโซกเตสโซกเตสก็เป็น ตำแหน่งกองกลาง ซี เอ็ม ที่รูปร่างใหญ่นะครับต่อไปนะครับเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับเดลเปโลนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ตัวนี้ผมเจอบ่อยนะครับนะเก่งจริงนะครับไม่ว่าจะเป็น manager หรือ เฮด วี เอช นะครับคือเก่งจริงๆนะครับพริ้วนะครับนะแล้วยิงแบบคมๆด้วยนะครับนะ สายห้าขวาห้านะครับฝีเท้าเก้าสิบห้าการยิงอยู่ที่เก้าสิบเก้าการส่งบอลเก้าสิบสองการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยนะครับค่าพลังงานนะครับให้มาเท่าไหร่นะครับสี่ดาวครึ่งถ้า skill ก็สี่ดาวนะครับคุณสมบัติครับความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้ง playmaker work rate กลางๆแล้วก็ถ้า skill เป็นขยับหลอกแล้วหลบออกนะครับ เดลเปโลนะครับถ้าเกิดว่าใครจะอัพผมแนะนำว่าให้อัพเป็นการส่งบอลก็แล้วกันนะครับนะการส่งบอลนะสำหรับเดลเปโลนะครับผม โอเคประมาณนี้นะหรือจะอัพเป็นการยิงก็ได้นะเพราะว่าเดลเปโลจบสกอร์แบบคมๆเลยนะครับนะอัพทั้งสองอย่างนะครับอ่าในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม คุณจะได้เม็ดไหนนะครับผมแนะนำว่าเม็ดแดงก็จบแล้วนะครับนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง นะครับถ้าเกิดว่า เม็ดส้มก็จะเกินราคาไปนิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ผมเลือกใช้เป็นลาฟาเอลเลอานะครับเพราะว่าผมก็ใช้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า อยู่ผมรู้สึกว่ามันเก่งจริงๆนะครับคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคานะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยหกนะครับเท้าห้าสี่ถนัดเป็นเท้าขวานะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับการยิงเก้าสิบสองการส่งบอลแปดสิบสี่การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับลาฟาเอลเลอา แล้วก็พลังงานนะครับให้มาแค่สี่ดาวเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าสี่ดาวครึ่งเนี่ยน่าจะอยู่จนจบเก้าสิบนาทีได้แบบสบายๆเลยนะหัวไม่น่าแดงนะครับ ถ้า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติครับยิงปั่นโค้งเหนือชั้น work rate กลางต่ำนะครับถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับนะล่างนี้ work rate กลางต่ำนะครับ ในส่วนของลาฟาเอลเลอานะผมแนะนำว่าให้อัพเป็นสายฟ้านะครับผมนะตอกส้นหายแน่นอนนะครับลาฟาเอลเลอา ตัวต่อไปนะครับผมเลือกใช้ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ผมเลือกใช้เป็นโมเมดโมซาร่านะร่างนี้ผมเคยใช้มาก่อนเม็ดแดงเทรนยี่สิบห้าบอกเลยว่าเก่งจริงๆนะครับนะแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับคุณจะได้เม็ดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเม็ดส้มอาจจะเกินราคาไปนิดนึงนะครับก็ขยับมาซื้อเม็ดแดงได้เลยนะครับในราคา ต่ำสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เอ็ม นะครับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม นะครับนะซาร่า ซาร่านะครับถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับเท้าห้าสี่นะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยการยิงเก้าสิบหกการส่งบอลเก้าสิบหกการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยนะครับสำหรับซาร่าเนาะ ค่าพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งครับถ้า skill สี่ดาวนะครับแล้วก็คุณสมบัติครับเห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งยิงประตูที่ไกลเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยครับ work rate เป็นสูงกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับสำหรับซาร่านะจริงๆแล้วผมอยากให้อัพเป็นเลี้ยงบอลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะอัพเป็นสายฟ้าก็ได้เช่นกันนะเพราะว่าซาร่าร่างนี้ก็ถือว่ามีฝีเท้าอยู่พอสมควรนะครับอัพได้ทั้งสองอย่างนะครับถ้าเกิดว่าอัพการเลี้ยงบอลแล้วเราเล่นแล้วมันไม่เข้ามือลองมาอัพสายฟ้าดูนะครับผมโอเคนะ ตัวต่อไปนะครับตำแหน่งกองหน้านะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น ยู เซ บี โอ นะครับนะถือว่ายังเก่งแล้วก็ยังใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับ ในงบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับก็ถือว่าได้เม็ดส้มแบบสบายๆแบบรับจบเลยนะครับเทนสามสิบแล้วก็จบแน่นอนสำหรับ ยู ซี บี โอ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับผม ฝีเท้าหนึ่งร้อยนะครับการยิงหนึ่งร้อยสองการส่งบอลเก้าสิบสองการเลี้ยงบอลเก้าสิบแปดนะครับสายห้ากว่าห้านะครับค่าพลังงานให้มาเท่าไหร่นะครับสี่ดาวครึ่งถ้า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติครับเหนือชั้นยิงประตูที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ work rate สูงกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับผมอ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผน สี่สามสาม Attack นะครับที่เราเอามาแนะนำในงบตัวละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผมนะ ใครที่อยากให้ผมแนะนำนะครับแผนไหนในงบเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โอ้โหสุดแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าใครซื้อหมดนี้เลยนะบอกเลยว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ แน่นอนแบบสบายๆนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีบริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝากกันไปด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ